ในช่วง Pro Shop สัปดาห์นี้ครับ ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่สถาบัน Golfing Ground Performance Center สาขาบางกอกกอล์ฟคลับครับ แน่นอนครับ ในช่วงของ Pro Shop ครับ ครั้งนี้เนี่ยผมจะมีลูกกอล์ฟครับจากค่าย Taylormade นะครับที่มีชื่อว่า tour response ครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นลักษณะของ tour response ดูจากกล่องแล้วเป็นไง โอ้โห สีสันสดใสเข้ากับธรรมชาติมากๆนะครับ เป็นลูกกอล์ฟ Tour Response ที่มีจำนวนชั้น 3 layer ด้วยกัน จริงๆแล้วมันใกล้เทียบเท่ากับในตัวของ Top Performance ของเขาอย่าง TP5 และ TP5X เลยนะครับสำหรับนักกอล์ฟนะครับที่เหมาะกับ Tour Response นี้ครับเขาบอกว่าลูกกอล์ฟรุ่นนี้เนี่ยจะให้ในส่วนของวิถีที่สูงนะครับเป็น High แล้วก็ในส่วนของ Wedge Spin เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยก็ High เช่นเดียวกันครับแล้วก็ Feeling เนี่ยเป็น Soft นะจบในอันเดียวเลยครับในรุ่นของ Tour Response ครับยังมีเขาเรียกว่าอีกสีหนึ่งครับอีกลายตัวพิเศษนะครับที่ชื่อว่า Tour Response Style นะครับก็เป็นในลักษณะของที่มีสีล้อมรอบโอบลูกกอล์ฟสีขาวนะครับทำให้เหมือนมีเส้นเล็งเนี่ยที่ใหญ่เวลาเล็งพัตหรือว่าพัตเนี่ยคุณก็จะเห็นการกลิ้งลูกนะว่าคุณปล่อยดีหรือไม่ดีเนี่ยหรือไม่นะครับไม่ว่าจะเป็น Tour Response รุ่นพิเศษที่ชื่อว่า Strike นะครับกับ Tour Response ในมือผมเนี่ยต้องบอกว่ามีแตกต่างกันแค่สีนะคุณสมบัติทุกอย่างเทคโนโลยีเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัว Tour Response เนี่ยครับมาทดสอบให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างค่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม หลังจากทดสอบครับในลูกกอล์ฟแบรนด์ Taylormade ที่ชื่อรุ่นว่า Tour Response ครับ ต้องบอกว่า Driver เนี่ย feel สัมผัสเนี่ยเหมือนกับตัว Top Performance ที่ผมใช้เลยนั่นคือ TP5X นะครับเหมือนกันมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการจับนะครับที่เกิดจากน้ำหนักเนี่ยที่เอามือชั่งแบบนี้นะครับแล้วก็ feel สัมผัสไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Driver เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับมุมเหินต่างๆ spin ก็เหมือนกันเลย spin น้อยมากต้องบอกอย่างนี้ครับอยู่ที่ประมาณ 2,000 ต้นๆ 2,000 กลางๆ ต้องบอกว่าเป็นการให้อัตราการ spin ใน driver ค่อนข้างดีนะ ส่วนของเหล็ก 7 ที่ตีไปครับ feeling ก็เหมือนกันเลยเหมือนตัว Top Performance ที่ผมใช้เลยครับอัตราการ spin ไม่น่าเชื่อครับใน driver เนี่ยที่ค่อนข้างน้อยแต่พอเป็นเหล็กกลางเนี่ยกลับได้เยอะขึ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 7,000 6,000 ลักษณะนี้ถือว่าเยอะมากครับในเหล็กกลางต่อมาครับในส่วนของเวชกันบ้างครับเวชเนี่ยต้องบอกว่า feeling เนี่ยด้วยสีผิวมันวาวลักษณะนี้เนี่ยในใจผมรู้สึกว่าน่าจะให้อัตราการสปรินที่ค่อนข้างเยอะก็ถือว่าเยอะเหมือนกันครับในระยะ half swing นะครับประมาณ 70 หลาโดยประมาณนะก็ได้อัตราการหมุนของลูกเนี่ยหรือ back spin อยู่ที่ประมาณ 7,000 กลางๆ ถึง 7,000 ปลายๆนะครับถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวครับกับ Tour Response นะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับผมทีนี้มาดูในส่วนของพื้นผิวกันบ้างที่ตีไปเนี่ยครับ driver ก็หลายบอลเลยทีเดียวประมาณ 5 บอลเหล็ก 7 อีกประมาณ 5 บอลเวจอีกประมาณ 4-5 บอลนะครับพื้นผิวการสึกหรอเนี่ยบอกเลยนะครับว่าทนทานครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมอาจจะมีเล็กน้อยบางๆครับผมบางมากครับ แต่ก็เนื่องด้วยจากอย่างที่บอกครับพอเป็นลูก 3 ชั้นครับด้วย speed ไม้ที่เข้ากระทบค่อนข้างแรงเนี่ยน่าจะมีผลต่อพื้นผิวสักเล็กน้อยนะครับแต่ก็มีครับการที่มันมีรอยพื้นผิวลักษณะนี้เนี่ยครับใช่ว่าจะรู้สึกว่าเปลืองลูกกอล์ฟแล้วโอ้โหหลุมต่อไปก็ต้องหยิบลูกกอล์ฟใหม่หรือไม่นะครับต้องบอกเลยว่าไม่ครับเราไม่ควรคิดอย่างนั้นครับในการที่มีรอยพื้นผิวลักษณะนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันจะก่อให้เกิดอัตราการ spin ในเหล็กกลางและเหล็กสั้นที่ดีขึ้นครับมันมีการเกาะหน้าไม้สำหรับลูกกอล์ฟครับจากทาง Taylormade รุ่น Tour Response นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพนะครับสำหรับใครที่นะครับย้ำว่า speed ไม่สูงมากจนเกินไปนะครับ Tour Response เนี่ยผมรู้สึกว่าสามารถทดแทนกับตัว Top Performance อย่าง TP5 TP5X ได้เลยนะครับผมส่วนราคาเนี่ยผมว่าแน่นอนครับต่ำกว่าตัว Top Performance อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับท่านแล้วแหละครับว่าท่านจะเลือกแบบไหนตามเหมือนที่ผมพูดหรือไม่นะครับลองถามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศดูครับว่าลูกกอล์ฟรุ่นนี้มีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับผมและนี่คือทั้งหมดในช่วงของ Pro Shop ในสัปดาห์นี้ครับ